สวัสดีครับผมจ่าหนุ่ม ผมได้ไปรวบรวมข่าวสาร ข้อมูล การเปิดสอบบรรจุเข้ารับราชการทางทหาร มาให้น้องๆได้รับรู้ข่าวสารของการเปิดสอบ เพื่อจะได้เตรียมตัวสมัครสอบทันตามห้วงเวลา จะมีด้วยกันอยู่ 14 สนามสอบหลักๆ ไปดูเลยครับ สนามสอบที่ 1 โรงเรียนเตรียมทหาร จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกๆ ปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชาย โสด อายุระหว่าง 16 ถึง 18 ปี คุณวุฒิม.4 สนามสอบที่ 2 นักเรียนใน10ทหารบก จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือน พฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคมของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชาย โสด อายุระหว่าง 18 ถึง 22 ปีสำหรับทหารกองประจำการ ทหารกองหนุน และอาสาสมัครทหารพราน สังกัดกองทัพบก อายุไม่เกิน 24 ปี คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า สนามสอบที่ 3 นักเรียนจ่าทหารเรือ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชาย อายุระหว่าง 18 ถึง 20 ปีสำหรับทหารกองประจำการ ทหารกองหนุน อาสาสมัครทหารพราน สังกัดกองทัพเรือ อายุไม่เกิน 24 ปี คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า รับราชการอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 ปี สนามสอบที่ 4 นักเรียนจ่าอากาศ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายโสด อายุระหว่าง 18 ถึง 20 ปีสำหรับทหารกองประจำการ ทหารกองหนุน สังกัดกองทัพอากาศ อายุไม่เกิน 24 ปี รับราชการอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 ปี สนามสอบที่ 5 โรงเรียนช่างฝีมือทหาร จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคมของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชาย โสด อายุระหว่าง 15 ถึง 18 ปี คุณวุฒิม.3 เกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 สนามสอบที่ 6 โรงเรียนดุริยางค์ทหารบก โรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือ และโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคมของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชาย และหญิงโสด อายุระหว่าง 15 ถึง 18 ปี คุณวุฒิม.3 เกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 สนามสอบที่ 7 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน ของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือน ชายและทหารกองหนุน อายุระหว่าง 18 ถึง 28 ปี คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า บางตำแหน่ง คุณวุฒิม.3 สนามสอบที่ 8 กรมการเงินทหารบก จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด คุณวุฒิปวช ประเภท พาณิชยกรรม สาขาบัญชี หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง อายุระหว่าง 18 ถึง 30 ปี สนามสอบที่ 9 กองบัญชาการกองทัพไทย จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด คุณวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า ปวช ปวส และปริญญาตรีสำหรับนายทหารชั้นสัญญาบัตรอายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปี คุณวุฒิป.ตรี สาขาตามตำแหน่งที่เปิดรับสำหรับนายทหารชั้นประทวน อายุระหว่าง 18 ถึง 30 ปี คุณวุฒิม.6 ปวช และปวส สนามสอบที่ 10 กรมยุทธศึกษาทหารบก จะเปิดรับสมัครห้วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด และทหารกองหนุน เพื่อสอบบรรจุเข้ารับราชการ เป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร สนามสอบที่ 11 วิทยาลัยพยาบาลทหารบก จะเปิดรับสมัครสอบช่วงเดือน ธันวาคมถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด อายุระหว่าง 18 ถึง 25 ปี คุณวุฒิม.6 สายวิทย์คณิต สนามสอบที่ 12 วิทยาลัยพยาบาลทหารเรือ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนหญิงโสด อายุระหว่าง 17 ถึง 22 ปี คุณวุฒิม.6 สายวิทย์คณิต สนามสอบที่ 13 วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ จะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด อายุไม่เกิน 22 ปี คุณวุฒิม.6 สายวิทย์คณิต สนามสอบที่ 14 วิทยาลัยพยาบาลแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าจะเปิดรับสมัครสอบห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี รับสมัครบุคคลพลเรือนชายและหญิงโสด อายุระหว่าง 18 ถึง 20 ปี คุณวุฒิม.6 สายวิทย์คณิต เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปิดรับสมัครสอบที่ผมได้กล่าวมานั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้นะครับ ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ